ก็ เจริญสุขสวัสดีครับ บรรดาคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แท้ๆเลยเนี่ยพี่ป้าน้าอานะครับ วงศาคณาญาติแล้วก็บรรดาแฟนระบำแถวย่านบ้านนี้ ซึ่ง เป็นสถานที่ที่ระบำแจ้งเกิดที่นี่ผมเป็นเยาวชนรุ่นหลัง ที่ขโมยมาครับได้ยิน ได้ฟังแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตหรอกครับ แต่เผอิญว่ามันจำได้ แล้วก็เลยพอร้องได้ เมื่อประมาณสักสี่สิบปีย้อนหลังนะครับ พระครูโกศลถาวรกิจเจ้าวาดวัดบางแตนซึ่งท่าน ได้เห็นความสำคัญของระบำก็เลยปรารภบอกกับคุณพ่อว่าให้ลองรื้อฟื้นซิพิธี ว่าพอเหลือหมดพิธีแล้วเนี่ยก็คงจะไม่มีใครร้องได้คุณพ่อก็มาปรารภกับผมว่าช่วยกันหน่อยกับพี่สาวนะครับพี่สาวเองก็ไม่ได้รู้หนังสือเพราะฉะนั้นท่านก็จำมาบ้างแต่ได้ทำนองได้เค้าโครงก็เลยเอามาประดิษฐ์ร้องกัน ก็เริ่มต้นจากครั้งนั้นนะครับที่วัดบางแตน เป็นต้น ระบบของระบำที่ตกทอดมาหาผมณปัจจุบันนี้ เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
กูแล้ว ช้าตลอด
นี้คุณพ่อท่านก็เสียชีวิตแล้วแล้วคนที่ร้องได้นะครับถนัดชัดเจนนะครับมีประสบการณ์ ก็ เสียชีวิตแล้วไปอีกหลายท่านเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นที่เหลืออยู่เนี่ยก็ร้องได้แต่ว่าก็ไม่สละสลวยเท่าที่ควรเพราะว่าอย่างรุ่นคุณแม่เนี่ยท่านก็ร้องได้แต่ว่านึกไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ต้องนึกกันนานกว่าจะรวมกลุ่มครับก็ระบำเนี่ยที่เหลือย้อนก็มาถึงตอนผมเนี่ยมันก็ไม่มีใครแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เลยจะขอ แนะนำพี่สาวนะครับก็จะให้ไหว้ครูเพื่อเป็นสังเขปนะครับไหว้ครูทางฝ่ายผู้หญิงนะครับก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆนะครับอ่าเตรียมตัวนะครับพอระบำทั้งหลายช่วยเป็นลูกคู่ด้วยเป็นแรงใจด้วยแล้วก็ช่วยร้องคำสร้อยคำว่าฉาชาแล้วก็ปรบมือดังๆหน่อยนะแม่นะ นะ
จอยหายไปไหนวะจอยมาช่วยกันฉามาเนี่ย
ครับ อ่ามาช่วยกันหน่อยเราจะเกริ่นทั้งสองครั้งเอาโบราณเลยนะครับว่าเรื่อยๆ
จอย มาช่วยฉาเร็ว
กูกูบวชน้ำหมากแล้วเว้ย
ช้าๆใจเย็นๆนะครับเพราะเรา
เอาบนน้ำหมากก็เรียบร้อย
เราเป็นมือสมัครเล่นมือใหม่มืออนุรักษ์เพราะฉะนั้น
เออ
ถ้าหากจะเอาดีๆก็ต้อง
ขึ้นมาก็วางหนักทุกหน่อย
ต้องฝึกซ้อมกันอีกหน่อยนึงเนาะพร้อมเนาะ
นะกูมาไม่รู้เนื้อตัวตัวเลยกูมาถึงเออ
ว่าบทไหว้ครูก่อนเกริ่นสักสองครั้งนะ เกริ่นเกริ่นละแม่เจ้าเอ๋ย เขารำกันงามเอ๋ยเกริ่นเกริ่นละแม่เจ้าเอ๋ย เขารำกันงามเอ่ย
ย กมือขึ้นตั้งแล้วก็วางวาง ไปต่างดอกไม้และธูปเทียน
ชาชา
ผู้ชาจะไหว้พระพุทธ ที่ลำจะไหว้พระธรรม ที่เลิศจะไหว้พระสงฆ์เป็นองค์ประเสริฐ
ชาชาชา
จะไหว้พระบิด ตุลาจะไหว้พระมาศ ตุลีที่ปกป้องเกสี
ชาชาชา
มางาพไหว้กูเสร็จก็ฉันจะขอไหว้ให้คุณก็บิดาที่เกลืองนุน
อันนี้ ชาชาชา
มาบิดามารดอนก็เคยต้มชนะำร้อน
ชาชา
แก งวนาม คุณคุณ ก็มิให้อาบไปทั้งขมิ้น ยาตาบก็มิ ให้ทาพระเดชพระคุณที่คำเมื่อจุล ข้าเจ้าก็ลูกจะขอ กราบเท้ากราบเท้าเอ้ยวันแน่ทา
ครับที่จบไปเป็นการไหว้ครูของฝ่ายหญิงนะครับต่อไปนี้ผมก็จะร้องไหว้ครูของฝ่ายชายสักนิดหน่อยก่อนที่จะเริ่มเข้าเรื่องนะครับ เอาเราพร้อมกันทุกคู่ก็ช่วยกันหน่อยเนาะขอเสียงปรบมือดังๆก่อนได้ไหม เจ๋งมากเลย ยกมือแม่เอ่ยขึ้นตั้ง พระนมเหนือระหว่างคิ้วมโนนอบนบมานิ้ว พิมพ์ไหวและลูกจะไหว พระพุทธนะ ที่สูงเลิศล้ำในลูกจะไหวที่เดียวพระธรรม ใหญ่ลูกจะไหว พระสงฆ์ที่เป็นองค์ศึกษาไหวบิดอนแม่เอ้ยมารดา ยิ่งชายไว้องค์บิ ตุราระไว้องค์มา ตุเรศที่ปกเกล้าคุ้มเกต เราไว้ จบจากไหว้ครูก็จะไหว้คุณที่ทุกท่านละกาลุณ ยิ่งชายผิดบางพลั้งไปไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กแม้แต่คนตัวทีเดียวเล็กๆนะจ๊ะ ขออภัย จะว่ารุนแรงเดี๋ยวจะเป็นการแกล้งกันและเกรงใจแม่ท่านแม่ท่านเจ้านาย ต่อไปนี้ นั่นนาเราหันมา เข้าเรื่องเวลามันจะได้ไม่เปลือง ใช่ไหม เกิดเป็นคนไทย อยู่ใน แรมทองพวกไทยเราก็ ต้อง จำไว้ เราต้องรักชาติรักศาสนาเถิดองค์กษัตริย์ตรา เนื่องใหญ่ เราต้องรักชาติปฏิบัติดังนี้เกิดเป็นคนทั้งทีชา ชายอย่าเลวอย่ารำ อย่าทำฟาร์มชั่วสิ่งใดที่มองมัว ทางไกล เราต้อง ไม่โกงไม่รักเขากินเพราะเราเป็นข้าที่เดียวแผ่นดินนะ จำมาไว้ ต้องช่วยหลวงท่าน ให้นานนานต้องช่วยรัฐที่เดียวทบาล ใช่ไหม ช่วยกัน ประหยัด เราต้องประยุกต์และช่วยอีกกันสอนลูกสอนลูกแต่ยิ่งชายอันนี้เราจะจบเป็นข้อหนึ่งนะครับ สำหรับ หัวข้อที่เราจะร้องต่อไปนี้จากข้อหนึ่งคือการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในเรื่องคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มข้อสอง ผมจะเริ่มแม่เอ้ยข้อสองเราจะมาร้องอ่ะ คราวนี้มันรวมเป็นทีเดียวหน้าที่ หญิงชายเกิดเป็นคนนะ นั่นหรือมันก็ต้องซื้อต้องสัตว์ถึงจะมีคุณแม่เอ้ยสมบัตินะ จำมาไว้ อย่าคด อย่าโกง ขโมยเข้ากินหรือแม้แต่ละพื้นดินนะ ก็ไม่ได้โดยเฉพาะ ลูกหลานเพื่อนบ้านเพื่อนช่องอีกทั้งพี่ๆแม่เอ้ยน้องๆ ทั้งอะไร ทั้งเพื่อนร่วมงานนะชาวบ้านนะท้องถิ่นเราต้องรู้จักและอยู่กินนะ เรื่องกายอย่าได้ลำบากอย่าอยากของเขาประเดี๋ยวมีกรรมติดตัวเรา ไม่รู้กินรู้ว่าอยู่ตามที่คุณครูท่านสั่งทำไมพวกเราไม่ค่อยเชื่อฟัง
ชาชา
จำเอาไว้ มีร้อยใช้ร้อยมาไรท่าน จะรวยจะเอาอะไรแม่เอ้ยมาช่วย
ชา
มาช่วยหญิงชายมาช่วยหญิงชายจำไปให้ดีฉันจะเริ่มแม่เอ้ยข้อสี่
ชาชา
ท่านทั้งหลายคำว่าพอเพียงอะพอเพียงอย่างเดียวแต่มันมีอย่างอื่นเกี่ยว
ชาชา
พองไป คำว่าพอเพียงถ้าเอาไปเลี้ยงครอบครัวมันจะไม่พอเลี้ยงตัว
ชาชา
ไม่รอดตายต้องสอนต้องสั่ง ต้องวางเหตุผลเราสอนครอบครัวของเราทุกคนนะ
ชาชา
ให้เข้าใจ คำว่าพอเพียงใช้เพียงเท่านี้เราจะไม่ไปก่อนี้
ชาชา
ทั้งหลายเมียรถ คันเก่าก็พอใจใช้มันถ้าเปลี่ยนใหม่ขึ้นมาสักคัน
ชาชา
เป็นยังไง เสื้อผ้า เก่าๆมันขาวไม่พอก็ซักใหม่เสียเถิดน้อย
ชาชา
ไม่งะมะพร้าวข้างบ้านก็ทำอาหารได้เหมือนกันทำไมไปซื้อทีเดียวน้ำมัน
ชาชา
เอามาใช้อะถ้ารู้ว่าพอกินก็ปลูกกระถินสิพี่เติมอย่างอื่นเข้าไปก็ดี
ชาชา
ไหมนี่แหละคำว่าพอเพียงที่เอามาเลี้ยงครอบครัวเลยไปทั้งเลี้ยงตัว เลี้ยงตัวแม่เอ้ยหญิงชาย จะต่อข้อห้าและฉันจะว่า เบาๆเขานี้จะว่าและฉันจะเล่า
ชาชา
รวมกันไป กล่าวถึงศาสนามีอยู่ทั่วถิ่นที่ในจังหวัดไม่เอ่ยประจีนะ
ชาชา
ว่าไหมไทยพุทธหรือคริสต์ก็สนิท กันมาเราอยู่กินขังปลูยา
ชาชา
ตายายมีขนบประเพณีนะร้วนแต่ดี ทั้งนั้นอย่าได้แบ่งชนชั้น
ชาชา
เชื่อไหมต้องสอนลูกสอนหลานให้รักกันนะเถิดหนอถึงแม้ต่างแม่ที่เดียวต่างพ่อ
ชาชา
เข้าใจตื่นเช้า ขึ้นมาสอนให้ล้างหน้าแปรงฟันแล้วเพิ่มสินเข้าไปสักวันหนึ่ง
เอาชาชา
ได้ไหมสอนไปวัน ละคอหัดเขียนละวันละคำสักวันหนึ่งก็คงต้องจำ
เอาชาชา
จนได้ข้อหนึ่งปานาพระท่านห้าม ฆ่าสัตว์แต่เราก็เลือกปฏิบัติ
เอาชาชา
ชาไป ข้อสองอทินนาเขาแปลว่าอย่างนี้ถ้าฟังกันและให้ดีๆ
เอาชาชา
รู้ไหม กาเมมุวสาสุราก็สำคัญแต่ผู้ใหญ่ละหลายท่าน
ชาชา
ทำไม่ได้ให้ละให้เลิก และช่วยกันรถไม่ช้าอบายมุกมันก็หมดนะ
ชาชา
จริงไหมถ้าหัวหน้าครอบครัว ท่านไม่นำรองข้าพระเจ้าว่ารับมารอง
ชาชา
เป็นไปไม่ได้ต้องสอนลูกสอนหลานเรามาช่วยกัน อนุรักษ์ให้เด็กไทยแม่เอ้ยรู้จัก
ชาชา
ความหมายงะคำว่ารักชาติและต้องประกาศ กึกต้องบอกกับพี่แล้วสอนน้อง
ชาชา
เอาไว้ สอนแต่ตัวเล็กๆที่เป็นเด็กไร้เดียงสาพอเขาเติบโตและขึ้นมา
ชาชา
ขึ้นใจ ให้รู้จักนบนอบไปตามระบอบเหมือนกันแบบประเพณีแม่เอ๋ยโบราณ
ชาชา
ที่หลายเดินผ่านพระเจ้าพระคุณเจ้าทั้งทีก็นั่งลงที่เดียวกลับที่
ชาชา
ยกมือไหว้ผ่านผู้ใหญ่ ทั้งตัวเดี๋ยวไม่ก้มหัวเดียวนี้ความสำคัญชักเริ่มไม่มี
ชาชา
จริงไหม แม่เรียกสามคำลูกไม่ตอบและไม่เคยคิด นึกดูกันสักนิด
ชาชา
จริงไหมเราต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆเสียก่อนแต่คิดที่จะละไปสอน
ชาชา
เด็กหญิงชายต้องหันมาดู ตัวเราที่จะไปเป็นนะผู้สอนต้องทำตัวเองให้ดีเสียก่อน
ชาชา
จริงไหมละให้มันเป็นนะต้นแบบเราให้มันเป็นนะ ฉบับเพื่อให้เด็กๆเขายอมมารับ
ชาชา
หัวใจ
เขาจะเดินนะตามรอยแล้วก็ไม่จะไม่ถอยหลังไม่ต้องระแวดไม่เอ่ยระวัง
ชาชา
เชื่อไหมงะสอนตัวเล็กงะเล็กผมนะเอาว่าดีเหมือนการหัดเล่นทีเดียวดนตรี
ชาชา
ของไทยอย่างเพลงอะระบำที่ผมมาจำเขาว่ามาได้ยินคุณพ่อร้องกลางท้องนา
ชาชา
ก่อนไกลเราในปี สองพันห้าร้อยไกลไม่น้อย แต่ก่อนโน่นในบ้านละหนองบอน
ชาชา
ทางไฟ ไม่มีไฟฟ้าน้ำประปาก็ไม่มีไม่มีหรอกไอ้ทีวี
ชาชา
จะใช้ตะเกียงรั้ว ใบนี้ถ้าคิดให้ดีครับท่านอายุของมันตั้งนาน
ชาชา
ใช้ได้เพราะรู้จัก อนุรักษ์และรู้จัก กันเก็บมันเลยเป็นเสือและซ่อนเล็บ
ชา
ซ่อนเล็บของไทยผมจะแม่เอ๋ยสรุป ร้องมาแม่เอ๋ยตลอดถ้าหากมันดีแล้วยังไม่ปลอด
ชาชา
หัวใจ งานมากจริงจริงผมก็วิ่งเร็วทีมาจากมินทีเดียวบุรี
ชาชา
เชื่อไหมมีงานเล่น ทุกวันนะทุกวันไม่เคยขาดไอ้ร่างกายก็มันก็ขาด
ชาชา
เสียงไปอะเสียวแสงแรงหมดทำให้ทดและให้ถอยตอนนี้แรงแล้วมันชักน้อย
ชาชา
ลงไปอยากจะเชิญผู้เฒ่า ของเราแถวนี้ลองมาร้องดูสักนาที
ชาชา
คงจะได้แต่ก่อนจะร้องอะต่อท้ายจะขยายความก่อนขอสรุปมาบทนากร
ชาชา
ให้พี่ใหญ่ให้มันจวน เวลาที่แกมาถ่ายทำที่บ้านก็ลอยเขาก็นำ
มาชาชา
เสนอไว้ สถานที่ถ่ายเขาเรียกว่าวังฟ้าผ่าที่พี่ที่เขามา
ชาชา
จำมาไว้ ขอบคุณนะกระทรวงที่รู้รวงก้าวหน้าได้ส่งเสริมและตามมา
ชาชา
ที่ไทย ภูมิบ้านปัญญาเมืองที่เคยเป็นเรื่องเกี่ยวข้องแนะนำกันให้มาร้อง
ชาชา
หลายผิดบ้างพลั้งไปถ้าผมใช้ ภาษาไม่ถูกต้องตามกติกา
ชาชา
อย่าว่าไปการศึกษาผมน้อย ไม่มีโรงเรียนไม่ค่อยได้หัดและอ่านเขียน
อา ชาชา
เท่าอะไรอาศัยบทเนรเรียนหนังสือพอรู้ระนิดหน่อยและมีวิชาติดตัวก็น้อยก็น้อยนะเจ้านาย ก่อนจบ ลาจากผมอยากขอฝาก คำกรละฝากท่านเอาไว้ก่อน
ชาชา
ชายฝากคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้แนะนำมา เสนอให้มีชื่อและรู้เบอร์
ชาชา
ผมนะไป ผมสิทธิ์นะพอพินก็หากินนะทั่วราบ้านเกิดอยู่บางทีเดียวฟ้าผ่า
ชาชา
จำไว้ ตำบลนะบางแตนนะดินแดนละห่างห่างขึ้นกับอำเภอแม่เอ้ยบ้านสร้าง
ชาชา
ของไทยหกสิบกว่าโลก็เดินทางมาถึงถ้าอยากรู้จักพวกท่านจริง
ชาชา
มาได้ มาน้อมมา มานำมาฟังระบำเก่าเก่ามาฟังพวกเราละช่วยกันเล่า
ชาชา
ที่ ไทยถ้าอยากจะฟังหลายแขวงถ้าอยากจะฟังหลายเรื่องแต่เวลามันจะเปลือง
ชาชา
เกินไป เรื่องผู้เฒ่า ผู้แก่สมัยคุณแม่คุณพ่อเขาเล่นเรื่องละสัวคอ
ชาชา
ยิ่งชายมาทางนากันคนละมุมไม่ให้แกจุ่มละนาฉันเขาว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นนะ
ชาชา
ยิ่งไหมสองแง่สองงามที่มันเป็นฟ้ามาสอดคล้องมันมีทำนี้ทีเดียวทำนอง
ชาชา
มาลายละเองขึ้น ค่าลงละเองลงราคาขึ้นมาผัดกันนั่งมาผัดกันยืน
ชาชา
ว่าไปจะยิ่งดึกดึกนี่ว่ากันเด็ดเขาว่าเผ็ดแล้วว่ามันอย่าให้ผมว่าเลยครับท่าน
ชาชา
ผมอายคุณแม่คุณพ่อท่านนั่งรอฟังลูกบางคำมันจะละไม่สนุก
ชาชา
และหญิงชาย
ที่จบไปก็เป็นระบำด้นสดๆครับ
เนี่ยโดนสดแน่
ไม่มี อ่าด้นสดๆอย่างนี้
โดนสด
ถ้าหากว่าเล่นเรื่องเป็น